สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยพร้อมตั้งโชว์ชื่อเป็นมงคล ชื่อไพเราะนะครับผมไซส์ใหญ่มากนะครับผมราคากระถางละ220 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่ง10กระถางแถมให้1กระถางนะครับผมจัดส่งให้วันต่อวันนะครับ
นี่ดูกระถางนี้
F วันนี้จัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะผมจัดส่งให้วันต่อวันเลยนะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีทองหล่อนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อใหญ่สวยงามมากนะผมกัดสีสวยมากนะครับชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมต้นนี้เศรษฐีทองหล่อนะผมราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสวยมากใหญ่มากนะครับผมเศรษฐีทองหล่อนะครับ220 บาทส่งฟรีนะครับ
มีสองช่อเล็กแล้วนะ
<coughs> 3ช่อใหญ่กับอีก2ช่อ <coughs> กับอีก2ช่อเล็กนะครับ <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะครับผมความพิเศษของต้นนี้คือต้นใหญ่กิ่งเยอะนะครับผมไซส์ใหญ่มากไซส์พร้อมตั้งโชว์เลยนะครับผมสวยมากใหญ่มากหลายกิ่งหลายช่อนะครับผมมีชื่อว่าหยาดมณีนะครับผมราคาอยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมความพิเศษของต้นนี้เลยก็คือไซส์ใหญ่มากมีหลายช่อกัดสีสวยนะครับผม220 บาทนะครับหยาดมณีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า บ่อทองนะผมใบกลมกัดสีเหลืองทองละมุนสวยงามมองแล้วสบายตานะผมต้นนี้ต้นใหญ่มากกัดสีสวยงามมากนะครับผมนี่ครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยหลายกิ่งหลายช่อฟอร์มพุ่มใหญ่นะผมมีชื่อว่าบ่อทองนะผมราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีปกติฟอร์มต้นไม้แบบนี้นะผมราคาจะอยู่ที่240ถึง250 บาทนะผมแต่ปาล์มให้ในราคาเพียง220 บาทจัดส่งฟรีนะผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะผมไม้ที่นานๆปาล์มจะได้มา1ครั้งคือได้มาต้นนี้คือต้นใหญ่เลยนะผมใหญ่มากสวยมากใบขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยแล้วก็ยอดเดินดีมากนะผมต้นนี้ท่าวาสุกรีนะผมราคาก็อยู่ที่ 220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมท่าวาสุกรีนะครับผมสวยงามมากนะครับเนี่ยสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า พันเศรษฐีนะผมต้นนี้มีความพิเศษนะผมต้นใหญ่ต้นสูงกัดสีสวยนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีใบบิดเกลียวสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ มีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับผมต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับผมปกติฟอร์มแบบนี้ไซส์ขนาดนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 240ถึง250 บาทนะครับปาล์มจัดให้เลยในราคา 220 บาทรีบได้รีบเลยนะครับผมต้นนี้พันเศรษฐีนะครับผมสวยงามมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ตวงทองนะผมตวงทองต้นนี้มีหลายกิ่งมีหลายช่อนะผมพุ่มใหญ่ต้นใหญ่พร้อมตั้งโชว์เลยนะครับผมราคาก็220 บาทนะครับผมต้นนี้
ใหญ่มาก
ชื่อเป็นมงคลแล้วก็ใหญ่มากนะครับผมมีชื่อว่าตวงทองนะครับผมราคาก็อยู่ที่220 บาทนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีฟอร์มสวยมีหลายช่อแล้วก็ช่อใหญ่นะครับผมพุ่มใหญ่นะครับ ตวงทองนะครับผม220 บาทส่งฟรีนะครับ <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพังงานะผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งแล้วก็มีเพียงหนึ่งกระถางนะผมสำหรับเพชรพังงานะผมต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อเลย3ช่อเสมอสวยงามมากยอดเดินดีมากนะครับผม นี่ครับฟอร์มแบบพร้อมตั้งโชว์เลยนี่ครับดูสีชัดๆนะผมกัดสีได้สวยงามมากนะครับ3ช่อพร้อมตั้งโชว์เลยราคาก็อยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันนะผมใหญ่มากนะครับผมเพชรพังงานะครับ <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระจันทร์เต็มดวงนะผมใบกลมใหญ่กัดสีเหลืองทองละมุนสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมกัดสีเหลืองทองเต็มใบแบบนี้เลยสมชื่อเลยชื่อว่าพระจันทร์เต็มดวงนะครับผมสวยงามมากต้นนี้มีทั้งหมด2ช่อแล้วก็มีเพียง1ต้นเท่านั้นนะครับผมรีบได้รีบเลยยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยพร้อมตั้งโชว์นะครับผมพระจันทร์เต็มดวงนะครับผม220 บาทนะครับ <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพิมานมาศนะครับผมที่แปลว่าวิมานทองนะครับผมต้นนี้3ช่อสวยๆเลยนะครับผมกัดสีกัดลายได้โดดเด่นมากลายเด่นชัดเจนสวยงามพร้อมตั้งโชว์นะครับผมยอดเดินดีมาก3ช่อแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าพิมานมาศนะครับผมราคาก็อยู่ที่ 220 บาท เช่นเดียวกันนะครับผมพิมานมาศนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกโพระดกนะผมต้นนี้ใหญ่มากสูงมากนะผมหลายกิ่งหลายช่อช่อใหญ่นะผมยอดเดินดีฟอร์มสวยนะผมต้นนี้ความสูงประมาณเกิน 60 เซนติเมตรอย่างแน่นอนต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่นะผมราคาก็อยู่ที่220 บาทส่งฟรีนะผมต้นนี้นกโพระดกนะผมสวยมากใหญ่มากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้คือท่าช้างกลายนะผมกลายได้สวยงามมากนะผมเนี่ยดูลายที่กลายนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อแล้วก็มีเพียง1ต้นนะผมสำหรับท่าช้างกลายนะผมสวยมากนะครับผมต้นนี้มีความพิเศษคือมี3ช่อ เป็นลักษณะทรงพุ่มนะผมปกติท่าช้างกลายจะเป็นลักษณะฟอร์มเดี่ยวนะผมแต่ต้นนี้มีความพิเศษคือเป็นลักษณะทรงพุ่มมี3ช่อนะผมต้นนี้ท่าช้างกลายนะผมราคาก็อยู่ที่220 บาทส่งฟรีนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมต้นนี้ท่าช้างกลายนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเสริมบารมีนะผมสวยมากใหญ่มากหลายกิ่งหลายช่อพุ่มใหญ่ช่อใหญ่นะผมสวยงามมากนะผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะผมต้นนี้เสริมบารมีนะผมราคาก็อยู่ที่220 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมต้นนี้เสริมบารมีนะผม220 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนาคราชนะผมต้นนี้สวยงามมากนะผมใบใหญ่ๆกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะผมยอดเดินดีมากใบจากโคนถึงปลายยอดนะผมใบไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลยนะครับแข็งแรงสมบูรณ์สวยงามพร้อมตั้งโชว์นะผมนี่ครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมราคาก็อยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้มณีนาคราชนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจริญมงคลนะผมต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อเลยลักษณะทรงพุ่มนะผมใหญ่มากสีสันสวยงามชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะผมต้นนี้ เจริญมงคลนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับนี่ครับสวยมากใหญ่มากนะผมราคาเพียง220 บาทส่งฟรีนะผมต้นนี้เจริญมงคลนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจตุรพักษ์พิมานนะผมสวยมากใหญ่มากนะผมต้นนี้ลำต้นคือใหญ่มากนะครับปกติจตุรพักษ์พิมานจะไม่ได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้มานะผม ต้นนี้คือใหญ่และอลังการมากกัดสีสวยมากยอดเดินดีมากฟอร์มพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมราคาเพียง220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมจตุรพักษ์พิมานนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า อุดมสุขนะผมต้นนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 ช่อเลยยอดเดินดีมากนะผมกัดสีได้งดงามมากพุ่มใหญ่พร้อมตั้งโชว์นะครับผมมีชื่อว่าอุดมสุขนะผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะผมสวยมากใหญ่มากนะครับผมเป็นลักษณะฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าอุดมสุขนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคาก็อยู่ที่220 บาทส่งฟรีนะครับผมอุดมสุขสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีใหม่นะผมต้นนี้มีทั้งหมด2ช่อเลยนะผมเป็นไม้ที่ยังมีจำนวนน้อยอยู่นะผมแนะนำให้รีบ F รีบเก็บกันได้เลยต้นนี้ช่อสวยงามมากยอดเดินดีมากนะผมมีชื่อว่าเศรษฐีใหม่นะผมราคาก็อยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมต้นนี้เศรษฐีใหม่นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดวงฤทัยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับมีทั้งหมด3ช่อสวยๆเลยแล้วก็มีเพียง1กระถางนะผมมีชื่อว่าดวงฤทัยนะผมราคาก็อยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันนะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมต้นนี้ดวงฤทัยนะผมสวยมากนะครับมีเพียง1ต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าออมทองนะผมต้นนี้ฟอร์มลักษณะค่อนข้างสูงนะผมแล้วก็ใบจากโคนถึงปลายยอดใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมฟอร์มเต็มพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับมีชื่อว่าออมทองนะผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้ ออมทองนะผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับออมทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายอดขุนพลนะผมลักษณะฟอร์มพุ่มมีหลายกิ่งมีหลายช่อกัดสีสวยฟอร์มสวยนะผมพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับฟอร์มพุ่มใหญ่ๆเลยกัดสีชมพูเข้มเต็มใบแบบนี้เลยนะผมมีชื่อว่ายอดขุนพลนะผมราคาก็220 บาทส่งฟรีนะครับผมยอดขุนพลนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดอยปุยนะผมหลายกิ่งหลายช่อพุ่มใหญ่นะผมนานๆจะมีมา1ครั้งนะผมสำหรับดอยปุยนะผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่220 บาทเช่นเดียวกันเป็นลักษณะฟอร์มพุ่มมีหลายกิ่งมีหลายช่อนะผมสวยมากนะครับดอยปุยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ลูกอำนาจเจริญนะผมสวยมากปกติที่เคยได้มาจะเป็นฟอร์มเดี่ยวแต่ต้นนี้มีความพิเศษคือเป็นลักษณะฟอร์มพุ่ม2ช่อใหญ่กัดสีสวยนะผมกระถางนี้ไม่ควรพลาดเลยนะผมรีบได้รีบเลยนะผมราคาเพียง220 บาทส่งฟรีนะผมต้นนี้ลูกอำนาจเจริญนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าชมพูทวีปนะผมสวยมากกัดสีชมพูหวานๆสวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมแล้วก็มีเพียงหนึ่งต้นต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะผมมีชื่อว่า ชมพูทวีปนะผมราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมยอดเดินดีมากต้นนี้นะครับผมชมพูทวีปนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้นี่ครับใบตรีกระดูกใบสวยงามมากนะผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีชดานะผมปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้เลยนะผมต้นนี้มีความพิเศษคือใบใหญ่กัดสีเข้มกระดูกใบสวยงามมากนะผมยอดเดินดีนะครับราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีนะผมต้นนี้ตรีชดานะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมวันนี้ราคาเพียงกระถางละ220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ